สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนัตตา นึกสม ภาษาจีนปีสองนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำจันทบูรนะคะ ไปดูกันเลย
ชุมชนริมน้ำจันทบูร แต่เดิมเรียกกันติดปากว่าบ้านลุ่ม เป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบุรี ซึ่งชาวจีนและญวนได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาได้พัฒนามาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของจันทบุรี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ทำให้เรียกได้ว่าเป็นเมืองเก่าที่เคยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยทีเดียว การเดินเที่ยวของเราในวันนี้ เราจะได้ย้อนกลับไปชมความงดงามของชุมชนในอดีต ซึ่งยังคงหลงเหลือให้เราได้เห็นกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ร้านไอศกรีมตาจรวด เป็นโรงงานผลิตไอศกรีมด้วยเครื่องจักรแห่งแรกของเมืองจันทบุรี มีไอศกรีมหลากหลายรูปแบบทั้งไอศกรีมแท่ง ไอศกรีมตัด ไอศกรีมกะทิสด ไอศกรีมแท่งรูปทรงต่างๆ บรรจุในกระติก บางอันเรียกว่าไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ โดยสมัยก่อนขายแท่งละหนึ่งสลึง ไอศกรีมตาจรวดเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันทั้งจังหวัดจันทบุรี และกิจการที่เจริญรุ่งเรืองมาก มีการขยายสาขาไปยังจังหวัดใกล้เคียง นอกจากไอศกรีมอร่อยๆแล้ว ลักษณะของบ้านยังเป็นตึกผสมไม้แบบฝรั่ง ช่องลมฉลุลวดลายสวยงาม และโรงงานผลิตไอศกรีมที่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของไอศกรีมตาจรวดแบบดั้งเดิมไว้ เดินกินไอศกรีมแท่งอร่อยๆในยามบ่าย ชมความงดงามของสถาปัตยกรรมบ้านเรือนเก่าแก่ ค่อยๆซึมซับสัมผัสกับบรรยากาศชุมชนที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีต ความเงียบสงบและความเรียบง่ายของชุมชนริมน้ำจันทบูรแห่งนี้ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยหลงใหลโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ บ้านหลวงราชไมตรี หนึ่งสถานที่ที่เราไม่พลาดที่จะแวะชม ผู้เป็นบิดาแห่งยางพาราภาคตะวันออกค่ะ บ้านไม้หลังนี้เป็นบ้านพักประวัติศาสตร์อายุราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ภายในเก็บรวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรี ซึ่งเดิมนั้นมีนามว่าปูม ปุณศรี เป็นบุตรคนที่สองของหลวงประมวลราชทรัพย์ หลวงราชไมตรีเป็นผู้นำยางพารามาปลูกเป็นคนแรกในเมืองจันทบุรี และด้วยความขยันหมั่นเพียร คุณงามความดีที่ท่านทำประโยชน์ไว้ให้กับแผ่นดินมากมาย ทำให้ได้รับการโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นหลวงราชไมตรีค่ะ ท่าน้ำผ่องศรี หรือท่าน้ำแม่ผ่อง ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขาภิบาลตอนกลาง ตัดกับถนนขวาง ห่างจากท่าประชานิยมประมาณ สองร้อย เมตร ท่าน้ำแห่งนี้มีประชาชนบริเวณใกล้เคียงมาใช้บริการอย่างเนืองแน่น และเป็นท่าน้ำที่เด็กๆมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน แต่ที่สำคัญคือเป็นท่าเรือแจวรับส่งคนข้ามฟากแม่น้ำ โดยชื่อของท่าน้ำนี้เป็นชื่อของยายผ่อง ชาวบ้านที่ตั้งร้านค้าขายขนมค่ะ เอกลักษณ์ของชุมชนนี้ก็คือ ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงรักษาบ้านเรือนเอาไว้ให้คงสภาพเดิม บ้านไหนมีการทรุดโทรมก็มีการซ่อมแซมขึ้นใหม่ โดยรักษารูปแบบและเค้าโครงเดิมเอาไว้อีกด้วย และนอกจากบ้านเรือนไม้เก่าแก่แล้ว ที่ชุมชนแห่งนี้ยังมีบางร้านเปิดเป็นร้านอาหารร้านกาแฟตกแต่งให้น่านั่งค่ะ เดินมาเรื่อยๆจนท้ายสุดของชุมชน เราจะได้เจอกับอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล หรือโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมล โบสถ์คริสต์จันทบุรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ซึ่งที่นี่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว ดูจากด้านนอกแล้วสวยงามอลังการมากๆค่ะ โบสถ์มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโกธิก ซึ่งประดับกระจกสีสแตนกลาสรูปนักบุญรอบโบสถ์ค่ะ ภายในโบสถ์มีรูปปั้นพระแม่มารีอาประดับพลอย ที่เกิดจากการบริจาคด้วยความศรัทธาของประชาชน เป็นโบสถ์สวยที่ตั้งอยู่ใกล้กับชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ และเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมักมาเยี่ยมชมและถ่ายรูปสวยๆกลับไปเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย